โอเคครับวันนี้ประกาศก่อนครับก็คือเดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มลงคลิปบ่อยๆขึ้น แล้วก็ก่อนดูคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับมาอยู่ช่อง Dizzyfread32 ครับกับเกม Miner's Haven นั่นเอง แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกมแนว Sandbox ครับก็คือจะให้เราต้องสร้างเครื่องอัปเกรดเอง ให้เราสร้างเครื่องอัปเกรดแล้วก็เอาไปขายครับ โดยที่ใช้เครื่องขายตัว Furnace เป็นเครื่อง Basic Iron Mine กับเครื่องอัปเกรด เข้าไปใส่ที่ Basic Furnace ครับ ก็คือก็จะได้ตังค์มาเลย ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมมารับของรายวันกันด้วยครับ ก็คือจะให้เป็นพวกกล่องกับ UC เป็นค่าเงินในเกมเหมือนกัน ก็คือจะไปซื้อของในร้านค้าพรีเมียมได้ครับ ก็คือกดเข้ามาตรงนี้ กดหรือกด F ก็ได้ครับ นี่อาคารพรีเมียมนี้เลย แล้วก็เราให้เราเก็บตังค์นี่แล้ว13 13 จนเรามีตังค์ที่พอที่จะซื้อเครื่องอัปเกรดต่อไปได้ก็คืออยู่ที่ 500 ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่ 2,000 แล้วก็ให้เราทำการซื้อมาเลย เพราะเหลือตังค์เยอะอยู่แล้ว เพิ่มมาทั้งหมด 23 ก็คือเครื่องนี้น่าจะเพิ่มราคาแร่ 10 หน่วยครับของอันนี้อยู่ผมก็ได้มาน่าจะเป็นของจากอีเวนต์เก่า ก็เอามาใช้น่าจะดีกว่า เพราะว่า Basic Furnace จะคูณ 1 ครับ ก็คือจะเอาราคาแร่ทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ไปคูณกับ 1 แล้วก็ไปขาย เครื่องนี้ผมไม่รู้มันเท่าไหร่นะ แต่ก็ลองวางดูก่อนแล้วกัน ขายได้ประมาณ 828 ครับ ก็คูณเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องผลิตแร่ดูบ้างครับ เปลี่ยนเป็นเครื่อง Silver Mine ดูแล้วกันครับ ดูว่ามันจะคูณเท่าไหร่เอ่ย เข้าไปแล้ว โอ้ คูณ 900 แล้วก็เครื่องผลิตไวกว่าเดิม น่าจะดีกว่า Basic Iron Mine เดี๋ยวนี้น่าต้องเปลี่ยนของใหม่เป็นเครื่องอัปเกรดอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้เลเซอร์ คล้ายเลเซอร์ไหมน่าจะเป็นแสงฉีดมาตรงนี้ แล้วก็ให้แร่ผ่านน่าจะขายนะ แร่เพิ่มมาเป็น 900 ครับ ก็คือน่าจะบวกแร่เพิ่มอีก 15% หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ แต่ผมก็ไม่รู้นะแล้วก็เกมนี้ก็มีวิกิเหมือนกัน ซึ่งอย่าลืมไปดูวิกิด้วย เพราะว่าวิกิเกมนี้สำคัญมาก ถ้าว่าคุณไม่รู้เรื่องไหนก็น่าจะไปดูวิกิได้เกี่ยวกับเครื่องอัปเกรดต่างๆว่ามันใช้เท่าไหร่กัน มา เดี๋ยวอัปเกรดเครื่องกันต่อเลย เรามีตังค์อยู่ทั้งหมดคือ 60,000 ก็สามารถซื้อเครื่อง Ore Scanner ได้ ทำไมซื้อไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อ ผมน่ากดเพิ่มนี้ปึ๊บ ซื้อมา2อันลองใช้ดูแล้วกัน 2 อัน อันนี้ครับ โอเค ใส่ไปเลย น่าจะให้แร่มาโดนตรงเลเซอร์สีแดงนี้ ได้ตังค์เพิ่มจริงด้วย มาเป็น 2,000 เลย ก็เยอะเหมือนกัน เอาอะไรมาเพิ่มอีก เห็นว่าไออันนี้ conveyor นี้น่าจะ ช้าด้วยผมอัปเกรดให้มันดูแบบไวกว่านี้แล้วกัน ดูนี่เร็วขึ้นหรือเปล่า เร็วขึ้นเยอะเลยครับ ตอนนี้ผมว่าควรจะเปลี่ยน setup ไปแล้วก็นี่เลย ถ้าเราไม่อยากจะ กดเก็บทีละอัน หรือกดค้างนี่ก็กดตัว C แล้วกด withdraw all เลยก็ได้ครับ นี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำ setup ใหม่เลยดีกว่าเลยปุ๊บตรงนี้ ตอนนี้ UC เราไปอยู่ 13 ถ้าแนะนำผมว่าควรเก็บ UC ไว้สำหรับซื้อของต่างๆ ที่ไม่ใช่พวกกำแพงนะ ไม่งั้นมันไร้ประโยชน์มากๆเลย วางเลย แล้วก็ เป็นเครื่องนี้อ้อแล้วก็เพื่อนผมบอกว่าให้วิธีได้ก็คือ ต้องไปช่วยเพื่อน rebirth ซึ่งการ rebirth ในเกมนี้ใช้เงินทั้งหมด 25 QN เดี๋ยวผมจะให้ตารางดูแล้วกันนะ แปะไว้ตรงกลางนี้เลย โอเค ก็เราอัปเกรดต่อกันเลย แล้วก็ต่อด้วย ore scanner สัก 2 อันให้มันแร่โดนทั้ง 2 อันเลย โอเค ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่130,000แล้ว ก็น่าจะซื้อเครื่องอัปเกรดต่อไปแล้ว น่าจะเป็น plasma iron เดี๋ยว อ๋อแล้วก็เครื่องพลาสมานี้ดูเหมือนว่าจะใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ก็น่าจะเพิ่มราคาแร่เยอะอยู่ จาก 2,000 เป็น 5,000 เลยถือว่าเยอะมากสำหรับผมเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องเช็คด้วยว่าเครื่อง Gladiator คูณเท่าไหร่กัน ก็ให้เอาใช้เครื่อง Basic Iron Mine โดยปกติแล้ว Basic Iron Mine จะมีราคาแรกที่ 2 เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปขายจากเครื่องอื่นจะได้รู้เลยว่ามันคูณเท่าไหร่ เงินเป็น72 ก็หาร2ไปครับ ก็น่าจะประมาณ 36 ทั้งหมดคือ 36 ครับ ก็ เอาเป็นรีโมทแล้วกัน ก็คือรีโมทต้องใช้ปุ่มกดก็คือ เราต้องกดปุ่มเองเพื่อทำให้เครื่องมันทำงาน reactive นั่นเอง ก็คือกดงี้ไป แล้วผมเดาว่าราคาแรกน่าจะเพิ่มดีมากแน่ๆเลยตอนนี้ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ล้านหนึ่งแล้ว โอเค ของที่ล็อกอยู่นี้ก็คือการ rebirth เรายังไม่ครบจำนวนที่มันบอก ถ้าอยากได้เนี่ยผมต้อง rebirth ทั้งหมด 4 ครั้ง ก็ถือว่านานนานมากสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าคุณมีประสบการณ์แล้วน่าจะได้ง่ายเลยแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมน่าจะเปลี่ยน conveyor ใหม่ โอเค วางไปเลย ตอนนี้ผมควรซื้อเครื่องอัปเกรดใหม่ก็คือเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องอัปเกรดใช้ ติดไว้ตรงข้างทางให้มันอัปเกรด ตอนนี้ก็วางครบแล้ว แล้วก็กดไปเลย ผมคิดว่าไอ้เครื่องนี้น่าจะดี น่าจะซื้อมาเพิ่ม โอเค ขยับอย่างนี้ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ ไม่กระพริบ ก็คือถ้าเครื่องอัปเกรดนี้กระพริบก็คือจะทำให้แร่ไม่สามารถอัปเกรดต่อไปได้ก็คือมันตันแล้ว นี่ไง แล้วก็อย่าลืมเปิดกล่องด้วยถ้ามีกล่องนั้นนะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรมของเกมด้วยก็จะมีของพิเศษ ก็คือ tier พิเศษจะเรียกว่า Exotic เป็นของเฉพาะสำหรับกิจกรรมนั้นก็คือมันจะมาแค่รอบเดียวแล้วไม่กลับมาอีกในบางครั้ง แต่ว่าถ้ามันจะมีกล่องหนึ่งในเกมที่สามารถเปิดได้ก็คือ Heavenly นั่นเอง เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ตรงด้านหน้าเลยแล้วกัน เมื่อกี้ผมเพิ่งได้ Infinity Infuser มา ความสามารถมันก็คือเพิ่มความเร็วเรา การกระโดดสูง และเพิ่มเลือดเราด้วย ก็คือจะเห็นความต่างได้เลยอย่างเห็นได้ชัดก็คือเราจะวิ่งเร็วเพิ่มขึ้นนี่เอง จะมีประโยชน์ในการเดินเก็บของในแมปนะ นี่ UC ได้มาเพิ่มมา 7 UC แล้ว ตอนนี้เป้าหมายคือเราต้องเก็บไปครบคือ 19 UC ทั้งหมด ผมได้แล้ว ต่อไปคือ 23 UC อันนี้กล่องก็เก็บได้เหมือนกัน อาจจะได้กล่องมาแบบนี้ โอเค เปิดไปเลย ก็ว่าน่าจะไม่ได้เลยดีก็ปิดไปเลยก็ได้ นี่ เก็บนี่ครับ โอเค ก็จะได้ของ อีเวนต์มาด้วยเป็น Easter Conveyor เนี่ย กล่อง tier 2 สำหรับผมเรียกว่า tier 2 นะ มาเป็นกล่องอเรลก็คือโอกาสได้ของดีเยอะมากสำหรับผมเลย ผมคิดว่ามันแบบคุ้มจริงๆ กล่องนี้ แต่ถ้าได้ของเกลือก็เกลือจริงๆแหละ เนี่ย ได้ นี่ไง เลกูล่ามาแล้ว เปิดเรื่อยๆ อันนี้เป็นเครื่องผลิตแร่ดีเหมือนกัน ผมแบบแนะนำเลยใช้นี้ถ้าเปิดได้นะ แต่ถ้าเปิดไม่ได้สักทีก็ซื้อก็ได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 185 UC เอาจริงหยาดเลยก็ได้ ผมไม่แนะนำนะ นี่เลย Radium Mine ผมคิดว่าแร่นี้น่าใช้เวลาในการปล่อยนานนะ เนี่ย ปล่อยมาทั้งหมด 3-4 อัน ผมคิดว่าราคาน่าจะเยอะอยู่นะ ตังค์เพิ่มมา 700 เลย 700 ล้าน สำหรับใครที่อยากจะทำ setup ไป Rebirth ได้ไวก็คือทำตามผมเลยก็ได้ อาจจะใช้เวลาในการ AFK เกิน 1 ชั่วโมง ถ้าไม่ติดที่ว่าคุณเบื่อนะ ซื้อมา 3 อัน อันนี้ทำตามผมเลยก็ได้ เป็นเทคนิคที่ผมใช้ทำสำหรับไลฟ์เริ่มต้นก็คือไลฟ์ที่1 แต่สิ่งต้องการคือก็ต้องมี UC พอด้วย ต้องซื้อเครื่องนี้ Reversible Conveyor ไว้สำหรับเปลี่ยนทาง หรือไม่ก็ถ้าคุณขี้เกียจมากก็ใช้เป็น All Gate ก็ได้ นี่ราคา 5 ล้านเอง ก็แนะนำเป็น All Gate ดีกว่า นี่เลยว่าง แล้วก็อย่าลืมซื้อเครื่อง teleport ด้วย เกมนี้เครื่อง teleport ถือว่าสำคัญที่สุดในเกม นี่ปึ๊บวางเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัว teleport สีฟ้า อันนี้คือตัวส่งก็คือแร่ที่เข้าไปในสีฟ้านี้ก็จะส่งมาที่โน้นอีกที่หนึ่ง แล้วก็วนนี้ไปเรื่อยวน loop เราจะเปิดเครื่องนี้ track อ๋ออย่าลืมซื้อ Ore Tracker ด้วย เป็นเครื่องบอกราคาแร่ว่าตอนนี้แร่มีราคาเท่าไหร่แล้ว นี่เลย คือหลังจากที่เรานี่เสร็จปุ๊บ ถ้าเราเสร็จหลังจากที่เรานี่แล้ว เราอัปเกรดนี่ถ้ามันกระพริบแล้วให้เรากดปิดเลย เครื่องจะกรออยู่ตรงนี้แล้วให้เราเปลี่ยน teleport เป็นสีชมพู อย่างนี้ มันยังไม่มีสีจนกว่าเราจะวางตัวปล่อยก็คือ receiver ปล่อยตรงนี้ แล้วก็เราจะวางเครื่องอัปเกรดนี้ที่เราเอามาก็คือนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก๊อปไม้หมดเลย แล้วก็วางไว้ตรงนี้ หัวพัดกด F redo ได้ ปึ๊บปึ๊บฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ setup ขนาดย่อมๆแล้วก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่ และอันนี้ถ้าคิดว่าแร่ยังอัปเกรดไม่ดีพอก็ใส่เครื่องอัปเกรดเพิ่มไปได้ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องให้เครื่องมาขายแล้วแร่มาขายเลย ก็ให้ทำการกดเปิดนี้ไปเลยปึ๊บแล้วก็ปิด เปิดก็ได้จริงๆปึ๊บแล้วก็ขายได้เป็น1 trillion ให้เราเปลี่ยน setup เอาเครื่องนี้มาแทนซื้อมาสัก3เครื่องก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากเสียตังค์เยอะก็ซื้อมา3เครื่อง ประมาณนี้เลย แล้วก็ทำแบบเดิมเลยแบบเมื่อกี้เลย ก็คือวางมาอย่างนี้ เปลี่ยนตัว teleport ด้วยเป็นตัวสีฟ้า โอเค วางผิดโอเค ตอนนี้แร่ราคาอยู่ที่100 ล้านแล้ว เราจะรอ แล้วก็รอไปเรื่อยจนกว่าเครื่องจะกระพริบ อันนี้เราก็ไปรออะไรก็คือเก็บกล่อง ไม่ก็ตามล่าไข่อีเวนต์ เนี่ยผมได้ของไข่มา ก็คือผมไปกดเก็บไข่มาเลยได้นี้มา ในเกมนี้ถ้าเรากด rebirth เราจะได้ของ tier ที่ชื่อว่า reborn ก็คือเกิดใหม่ ก็คือเป็นของ tier พิเศษ ซึ่งถ้าเรากด rebirth อีกรอบนึง ของพวกนี้จะหายหมดเลย แต่ของที่เป็น tier reborn จะไม่มีวันหายนั่นเอง การใช้มันอยู่ต่างกันไป บางอันก็เป็นเครื่องขาย บางอันก็เป็นเครื่องอัปเกรด และไม่ก็บางอันก็เป็นเครื่องผลิตแร่ reborn ก็จะมีของ tier ด้วยบอกว่า tier นี้ระดับความยากหายากเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องอยู่กับดวงคุณด้วยว่ามีดวงเท่าไหร่ในการ rebirth ตอนนี้แร่ก็ได้ประมาณ1 billion แล้วก็เรารอไปเรื่อยจนกว่าเครื่องจะกระพริบเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็เครื่องเกรดเรียบร้อยแล้วกระพริบก็คือเราก็ทำเหมือนเดิมแบบที่ทำแบบเมื่อกี้เลย กดล็อกปิดไว้ แล้วก็เปลี่ยน teleport เป็น pink แล้วก็เปิดประตูเลย แค่นี้ก็รอแร่มาขาย แล้วก็ดูราคาแร่นะครับ ได้ตังค์ทั้งหมด600 trillion ก็คือตอนนี้เราสามารถซื้อเครื่องอัปเกรดที่ดีกว่าได้แล้ว ตอนนี้ผมแนะนำก็คือเราควรใช้เครื่องนี้เหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีเครื่องอัปเกรดอื่นแล้วที่สามารถทำได้ มากกว่านี้ เว้นแต่เป็นของที่ไกลสุดๆ น่าจะทำได้มากกว่านี้ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนก็คือซื้อมาเพิ่มสัก2อัน แล้วก็ขยับไปไกล ปึ๊บ วาง ปึ๊บ 2อัน แล้วก็ทำเหมือนเดิม เปลี่ยน teleport เป็น ตัวของปกติสีฟ้า อย่างนี้ แล้วก็เครื่องผลิตแร่ Radium Mine เดี๋ยวทำไมแร่ไม่ผลิต โอเค นี่ออกเลย ตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ให้ครบทั้งหมดคือ 1 QD เพื่อเอา Scrotinger คือเครื่องนี้เป็น เครื่องเสี่ยงดวง ก็คือเราต้อง AFK แล้วก็เสี่ยงดวงด้วยไปอีกที่หนึ่งเลย ก็คือ เครื่องนี้มันจะสุ่มว่าแร่จะระเบิด หรือแร่จะหาย หรือจะคูณเท่าไหร่กันแน่ จำได้ว่าเครื่องนี้จะคูณไปถึงประมาณ 10 ถึง 20 เลย ถือว่าเยอะมากจบ ก็อาจจะมีแร่รอดแล้วก็มาขาย อาจจะได้ตังค์ถึง QN เลยก็ได้ อาจจะพอสำหรับการ rebirth เลย โอเค เราก็รอให้ แร่อัปเกรดไปเรื่อยจนกว่ามันจะกระพริบ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสลับใหม่แล้ว ก็คือ เครื่องเก่าไอ้ Digital Ore Cleaner ผมไม่ใช้ละ เพราะว่าผมลองไปอ่านวิกิมาก็คือเครื่องนี้ดีกว่าหลายเท่า เพราะว่ามันจะคูณแร่คูณ2เลย แล้วก็อัปเกรดได้ไม่จำกัดจนถึงแร่ราคาทั้งหมด 60 ขึ้น ประมาณถึง 60 ขึ้น ประมาณนั้นมันจะอัปเกรดต่อไม่ได้แล้ว ตอนนี้ตามผมก็มีประมาณ 9 QN แล้วก็คือผมว่า ใกล้จะสามารถ rebirth ได้แล้ว อีกแค่นิดเดียวขาดไปประมาณ 15 แล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวก็จะตัดภาพไปตอนที่ ถึง 25 QN เลยแล้วกัน โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ เงินมาทั้งหมด 25 QN เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะลอง rebirth รอบแรกเลย ว่าจะได้อะไรกันไปดูกันเลย เครื่องหนึ่งระดับ Reborn ที่สำหรับผมบอกเลยว่ามันโคตรแย่ สำหรับตอนนี้นะ ผู้เล่นใหม่ก็คือก็ยังดีอยู่เพราะมันขายได้ราคาดีมาก ก็ดีคือแรกขายได้ราคา 10M เลย ถือว่า คุ้มมาก โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับ Miner's Haven ผมก็ไลฟ์จริงๆผมอยู่ที่ 30,000 แหละ เล่นมานานแล้วเหมือนกัน ก็คือไม่มีใคร รีวิวอะไรเลย หรือเล่นอะไรเลย ก็ว่าอยากจะไม่นำให้ลองเล่นดูกันบ้างครับ ก็คือเป็นอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจเลย ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ